แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่แปดสิบแปดตื่น แต่ทว่ายังไม่ทันได้เสียใจหลังจากผ่านไปครึ่งชั่วยาม ฉีเซิงก็พาหัวขโมยทั้งห้าเข้าไปในภูเขา ซ่งสือชูเดินออกจากประตูและเดินเข้าไปในหมู่บ้าน ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงเฆี่ยนตีและเสียงด่าทอเสียงนั้นคุ้นเคยมาก แต่ไม่ใช่เสียงของโจอานเป็นเสียงด่าทอของโจอานผสานกับเสียงร้องโอดโอยของคนถูกเฆี่ยน ซ่งสือชูขมวดคิ้วแล้วตัดสินใจเดินไปดู ที่หน้าประตูบ้านของตระกูลซ่ง โจอานหัวล้านกำลังฟาดหญิงสาวที่มีหมึกสีดำบนใบหน้าด้วยแส้ เฆี่ยนจนนางเลือดซิบ สำหรับที่เจ้าไม่ซื่อสัตย์ที่เจ้าโกนผมของข้าที่เจ้าขโมยเงิน บิดาจะตีเจ้าให้ตาย โจอานด่าไปและฟาดไม้เรียวไป พื้นดินเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำและนางหลูซื่อภรรยาของโจอานนอนอยู่บนพื้นสะอื้นไห้ บุตรสาวของโจอานโจเสี่ยวเฉาซ่อนตัวอยู่ที่มุมห้องด้วยตัวสั่นเทาเมื่อเห็นฉากนี้ ผู้คนที่มุงดูเอ่ยชี้แนะโจอาน เจ้าอานถ้าหากเจ้ายังเฆี่ยนต่อไปชีวิตภรรยาของเจ้าก็จะไม่มีแล้ว ไม่มีก็ดีน่าสิ จะได้เปลี่ยนคนใหม่ ฮ่าฮ่า เสียงล้อเล่นยังคงดังก้องแต่ไม่มีผู้ใดห้ามเขาเลยสักคน การทุบตีภรรยาตลอดเวลาเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาในหมู่บ้านสายน้ำผึ้ง หากผู้ใดไม่ทุบตีภรรยาคงได้ถูกผู้อื่นหัวเราะเยาะแน่ๆช่วงนี้ชีวิตดูเปราะบางเป็นพิเศษ โจเสี่ยวเฉาที่ตัวสั่นเทาซึ่งไม่รู้ว่าเอาความกล้าหาญมาจากที่ใดจู่ๆก็อ้าปากแล้วคว้ามือของโจอานมากัดไว้ถือโอกาสนี้เดินไปหาหลูซื่อท่านแม่ท่านแม่ เสียงร้องไห้ที่โหยหวนนั้นเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ซ่งสือชูซึ่งทนไม่ไหวแล้วเดินออกมาจากฝูงชนเอื้อมมือไปกระชากแส้ในมือของโจอาน โอ้เพิ่งออกมาจากคุกคงจะเก็บกดหน้าดูการแสดงฉากบู๊หัวโล้นในยามเช้า ช่างสุดยอดไปเลยนะแหมเช่นนั้นเรามาสสางหนี้ระหว่างเรากันหน่อยเถอะ นางพูดพร้อมกับกระชากแส้ด้วยแรงเพียงเล็กน้อยแส้ก็มาอยู่ในมืออย่างง่ายดาย โจอานที่ถือแส้ถึงกับล้มลงกับพื้น เจ้าโจอานใช้สองมือยันพื้นเอาไว้แล้วลุกขึ้นอย่างรวดเร็วกัดฟันจ้องซ่งสือชูเขม็ง หนังบ้านนี่นี่เรื่องในบ้านของข้า เจ้ายังจะยุ่งอีกระวังตัวไว้เถอะข้าจะหานักพรตมาเก็บเจ้า เก็บกับผีอะไรผู้ใดจะไปสนใจเรื่องภายในครอบครัวของเจ้ากัน เจ้าขายวิธีทำเค้กไปทำให้รายได้ของข้าลดลงคิดว่าข้าจะปล่อยเจ้าไปหรือ ซ่งสือชูพูดไปก็เดินไปหยุดอยู่ด้านหน้าโจอาน เอื้อมมือออกไปบีบคางของเขาแน่น ในดวงตามีรอยยิ้มเยือกเย็น ออกแรงเพียงเล็กน้อยคางของโจอานถูกบีบจนแดงเถือกสักประโยคเดียวก็พูดไม่ออก จำไว้นะอย่าก่อเรื่องให้ข้าได้เห็นไม่ว่าเจ้าจะรังแกครอบครัวหรือผู้ใดก็ตามแต่ข้าจะจัดการเจ้าเอง ซ่งสือชูพูดเสร็จปล่อยคางของโจอาน นางหยิบแส้ขึ้นมาจากพื้นแล้วฟาดใส่หลังของโจอาน มีเลือดซิบออกมาภรรยาของโจอานที่อยู่ข้างๆอยากจะลากซ่งสือชูออกมาห้ามไม่ให้ซ่งสือชูตีเขา ซ่งสือชูเยาะเย้ยเจ้าจะยอมเป็นวัวเป็นม้าเพื่อคนกักเดนเช่นนี้ตลอดชีวิต ข้าก็ไม่สนใจหรอกไม่ว่าจะอย่างไรหลังจากที่เขาอาการดีขึ้นคนแรกที่จะตีคือเจ้าไม่ใช่ข้า ครั้นได้ยินคำพูดของซ่งสือชูภรรยาของโจอานก็หดตัวลงทันที เมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนี้โจอานก็ส่งเสียงดังเอะอะว่า ยังจะมัวยืนที่อยู่อีกรีบไปไล่นางอ้วนคนนี้ออกไปไม่เช่นนั้น ข้าดีขึ้นเมื่อใดข้าจะขายเจ้าขายลูกเจ้าด้วยรีบลงมือเสียที เมื่อเห็นว่าภรรยาถูกซ่งสือชูพูดไล่ให้ถอยเขาก็ด่าทอนางเข้าทันที ภรรยาของโจอานเหลือบมองซ่งสือชูสีหน้าไม่สู้ดีและค่อยๆถอยกลับไป จ้องมองแส้ที่อยู่ในมือของซ่งสือชูสายตาของนางค่อยๆเปลี่ยนไป มีแม้กระทั่งความคิดที่จะปล่อยให้ซ่งสือชูเฆี่ยนตีโจอานจนตาย หากว่าเป็นเช่นนี้ด้วยชีวิตของนางจะง่ายขึ้นอย่างแน่นอน แส้ในมือของซ่งสือชูฟาดลงไปอีกครั้ง แน่นอนว่าในฐานะเจ้าหน้าที่พิเศษในชาติที่แล้ว ซ่งสือชูรู้ดีว่าจะรักษาชีวิตของโจอานไว้ได้อย่างไร การสั่งสอนคนไม่ได้หมายความว่าจะต้องฆ่าคน แต่ กฎหมายของยุคนี้แปลกพิลึกนักไม่ระวังเพียงนิดเดียวก็สามารถทำให้กลับเข้าไปในคุกได้อีก ต้องหากฎหมายมาท่องเสียแล้ว เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ก็เหลือบไปเห็นสายตาที่เปลี่ยนไปของภรรยาโจอาน เปลี่ยนแปลงสิดีการเปลี่ยนแปลงหมายความว่าหลังจากนี้ต้องทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น ต้องรู้ว่าในโลกนี้มีเพียงตัวเองเท่านั้นที่ไว้ใจได้สตรีที่มีบุตรต้องดูแล แน่นอนว่าชีวิตต้องลำบากแต่ว่าลำบากเพียงใดก็ไม่ยากไปกว่าการมีคนคอยฉุดรั้งเอาไว้ เมื่อเห็นภรรยาของโจอานเป็นเช่นนี้ซ่งสือชูก็ออกแรงฟาดให้แรงขึ้นเล็กน้อย เช่นนี้ถึงแม้ว่าโจอานจะไม่ตายแต่เขาจะได้นอนบนเตียงนานขึ้นอีกระยะหนึ่ง แค่ผ่านช่วงเวลานี้ไปสถานะของโจอานและภรรยาก็จะเปลี่ยนไป นางสามารถทำทุกอย่างที่อยากทำได้ ซ่งสือชูยิ้มให้กับนางแล้วเดินจากไป โจอานนอนร้องโอดโอยอยู่บนพื้นเมื่อเห็นซ่งสือชูเดินออกไป สายตาของเขาก็จ้องไปทางภรรยา นางหญิงสมควรตายยังไม่มาพยุงข้าอีก สายตาของภรรยาโจอานเปลี่ยนไปเล็กน้อยพยุงร่างที่ปวดเมื่อยของตัวเองเข้าไปหาโจอานช้าๆจากนั้นก็พยุงเขาให้เข้าไปข้างในแต่มือทั้งคู่สัมผัสโดนบาดแผลของโจอาน พอสัมผัสบาดแผลโจอานก็กรีดร้องและออกแรงผลักนางออกไป นางล้มลงกับพื้นแล้วก้มศีรษะเงียบๆไม่มีนางคอยพยุงโจอานเองก็ขยับไม่ได้เขาเริ่มด่าทออีกครั้ง เฉิงซื่อกำลังเดินกลับบ้านเห็นพฤติกรรมของโจอานก็ด่าภรรยาของโจอานบนพื้นหลายคำและกำลังจะใช้กำลังทุบตีภรรยาโจอานนางจึงรีบเปิดรอยแส้บนร่างของตัวเอง ท่านแม่อย่าตีข้าเลยหากข้าเจ็บจนขยับตัวไม่ได้ ก็จะไม่มีผู้ใดคอยทำความสะอาดอาหารก็จะไม่มีผู้ใดทำครั้นได้ยินคำพูดของภรรยาโจอานเฉิงซื่อจึงวางมือลงเป็นเช่นที่หลูซื่อพูดงานบ้านต้องมีคนค่อยทำแม้ว่าการเก็บเกี่ยวในฤดูใบไม้ร่วงจะสิ้นสุดลงแล้วและงานในแปลงนาก็ดูเหมือนจะมีไม่มากนัก แต่ ในฤดูหนาวต้องเก็บฟืนซักผ้าและทำความสะอาดลานบ้าน ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องมีคนทำหากหลูซื่อไม่ทำก็ต้องเป็นนางที่ต้องทำเฉิงซื่อคิดถึงงานที่หนักหน่วงก็หวาดกลัวทันที เฉิงซื่อครั้งนี้ข้าจะอภัยให้หากเจ้าไม่ดูแลลูกอานของข้าให้ดีจะขายเจ้าให้กับพวกอันธพาล หลังจากพูดจบนางก็มองบาดแผลสาหัสบนร่างของโจอานด้วยสีหน้าเจ็บปวดใจระคนสงสาร หลูซื่อซึ่งยืนอยู่กับที่กอดเสี่ยวเฉาไว้ดวงตายังคงรื้นด้วยน้ำตา เรื่องบางเรื่องไม่เคยออกปากพูดมาก่อนคนบางคนหากไม่ได้รับการชี้แนะก็คงโง่งมไปจนตาย และตายในเส้นทางเดิมของตัวเอง เฉิงซื่อไม่ได้สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของหลูซื่อ มองดูบาดแผลของโจอานยิ่งดูยิ่งสงสารลูกอานยังมีเงินอยู่ในมือหรือไม่ แม่จะพาเจ้าไปหาหมอ ทันทีที่นางเฉิงซื่อพูดถึงเงินใบหน้าของโจอานก็เปลี่ยนไปในฉับพลัน เงินอะไร จะมีเงินได้อย่างไร เงินทั้งหมดห้าสิบตำลึงในมือของเขาหายไปและยามนี้ยังไม่รู้ว่าผู้ใดขโมยไป โจอานมองลอดหน้าต่างไปยังหลูซื่อที่ตนใช้ข้าวหนึ่งกระสอบแลกมาจากบนเขา ในตาของหลูซื่อมีประกายว่าผ่านนั่งยองๆอยู่บนพื้นเขายิ่งมองก็ยิ่งไม่สบอารมณ์ ปกติแล้วก็เป็นคนขี้ขลาด นางไม่กล้าขโมยเงินหรอก แล้วเงินของเขาหายไปได้อย่างไร แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่แปดสิบเก้าสงบนิ่ง แล้วเต่าตัวใหญ่บนหน้าหลูซื่อผู้ใดเป็นคนวาดกันแล้วคนที่เขาเคยทำให้ขุ่นเคืองเมื่อเร็วๆนี้ก็ผุดขึ้นในหัว โจอานสูญเสียความสามารถในการตัดสินไปชั่วขณะ คนที่เขาไปมีเรื่องด้วยนั้นมีมากเกินไปแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าผู้ใดเป็นคนทำ เพียงนึกถึงเงินห้าสิบตำลึงนั้นเขาก็แทบหายใจไม่ออกแล้ว ลูกแม่ แม่คิดว่าเดี๋ยวนี้หลูซื่อไม่ค่อยเชื่อฟังเจ้าอย่าเพิ่งสั่งสอนนาง รอจนกว่าเจ้าหายดีแล้วค่อยจัดการดีกว่า เฉิงซื่อยังคงพูดเป็นต่อยหอยเดินออกไปหาบุตรชายตน เปิดประตูออกแล้วบ่นต่อไปไม่หยุด ข้าจะพักผ่อนท่านแม่รีบไปเรียกหมอมาเร็ว เดี๋ยวข้ามีเรื่องต้องจัดการ โจอานพูดแล้วหลับตาลง เขาไม่อยากคุยกับเฉิงซื่อมากนัก เฉิงซื่อค่อยๆเดินออกไป โจอานหลับตาลงและเริ่มนึกถึงนักพรตหญิงสาวที่เขาเห็นเมื่อวานนี้ หากเขาคิดถึงสิ่งนี้ในยามปกติแล้วก็ร่างกายจะต้องมีปฏิกิริยาตอบสนองเรื่องอย่างว่าแน่นอน แต่วันนี้ โจอานมองลงไปที่ส่วนล่างของเขา เขาขมวดคิ้วแต่ไม่สนใจเขาแค่คิดว่าอาจเป็นเพราะช่วงนี้เขาคงจะใช้แรงเยอะไปหน่อย จึงอ่อนล้า อีกทั้งร่างกายยังบาดเจ็บอีกเลยไม่มีการตอบสนองใดๆ รอเขากลับมาหายดีก่อนไม่ว่าผู้ใดหน้าไหนก็กรูเข้ามาเถอะ พอคิดเช่นนี้โจอานก็รู้สึกดีขึ้นมาก อีกฟากหนึ่งซ่งสือชูกลับมาถึงบ้าน เมื่อเห็นว่าลานบ้านมีคนเพิ่มมาหลายคน นางประหลาดใจความทรงจำที่เลือนรางหลั่งไหลเข้ามาในหัว ในลานบ้านมีพี่สาวคนโตซ่งหลิงเซียงที่ผ่านมาก็มีชีวิตที่ไม่ดีไม่เลว เสื้อผ้าบนตัวที่ใส่อยู่มีรอยประชุนที่สำคัญก็คือนางแบกห่อสัมภาระมาด้วยถึงจะเล็กแต่ว่า สมัยนี้ตามปกติแล้วผู้หญิงออกจากบ้านมักจะไม่พกห่อผ้าสัมภาระใด ซ่งสือชูเดาได้ทันทีว่าต้องมีเกิดอะไรขึ้นกับซ่งหลิงเซียงแน่นอน ข้างหลังซ่งหลิงเซียงมีเด็กอยู่สามคนเด็กหญิงสองคนและเด็กชายหนึ่งคน ความทรงจำที่เลือนรางกำลังจะบอกนางว่าเด็กสามคนนี้เป็นหลานสาวและหลานชายของเจ้าของร่างเดิม พี่ใหญ่ซ่งสือชูร้องเรียก ซ่งหลิงเซียงที่ยืนอยู่ในลานบ้านน้ำตาคลอเบ้าใกล้จะร้องไห้ออกมา จับมือซ่งสือชูเสี่ยวชูเจ้าผอมแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ก็ดีเจ้ากะซ่งสือชูยิ้มแล้วพาซ่งหลิงเซียงไปที่โถงรับแขก เดินเข้าไปในบ้านจากนั้นก็เทน้ำชาให้นางดื่มชาก่อนเจ้ากะ หลังจากพูดจบสายตาของเขาก็จับจ้องไปยังเด็กสามคนเด็กหญิงสองคน และเด็กชายหนึ่งคนเด็กหญิงคนโตอายุแปดขวบชื่อซังชิงชิง เด็กหญิงตัวเล็กกว่าอายุห้าขวบชื่อว่าซังโหโร คนสุดท้องเป็นเด็กชายชื่อซังไปอายุคงจะยังไม่ถึงสามขวบ เขาอิงกับซังชิงชิงนิ้วมือก็ถูกห่อไปด้วยผ้าผ้านั้นมีสีออกน้ำตาลแดง แม้ว่าเสื้อผ้าของพวกเขาจะสะอาดแต่ก็มีรอยไปอยู่มากมาย เห็นพวกเขาเช่นนี้ซ่งสือชูก็รู้สึกเจ็บปวดในใจยิ่ง เมื่อมองไปยังหัวใจของตนซ่งสือชูก็แยกแยะได้ทันทีว่านี่เป็นปฏิกิริยาตามธรรมชาติของเจ้าของร่างเดิม ในหัวมักจะมีเรื่องราวต่างๆของเจ้าของร่างเดิมแวบเข้ามาในหัวเสมอ นางคือพี่สาวที่เป็นคนรับผิดชอบคนหนึ่ง เมื่อมองไปยังเด็กอีกสามคนในแววตาของซ่งสือชูก็ห่วงใยรักเอ็นดูเด็กน้อยอย่างแท้จริงเพิ่มขึ้นอีกหลายส่วน หยินผิงไปที่ห้องครัวหาขนมขอนทานเล่นร้อนๆให้เด็กๆกิน แล้วก็ทำความสะอาดห้องสองสามห้องป้ากุ้ยพาเด็กๆไปเปลี่ยนเสื้อผ้าล้างมือให้เรียบร้อย ป้ากุ้ยเดินไปหาเด็กๆทั้งสาม แต่ว่า สีหน้าเด็กทั้งสามมองป้ากุ้ยด้วยความระแวง ไปเถอะหลังจากที่ซ่งหลิงเซียงพูด ซังชิงชิงก็พาซังโหโรเดินออกไปพร้อมกับซังไปที่เดินไม่ค่อยได้ออกไป ไม่ช้าห้องนั่งเล่นก็เหลือเพียงซ่งหลิงเซียงกับซ่งสือชูเท่านั้น พี่ใหญ่เกิดอะไรขึ้นซ่งสือชูยังพูดไม่ทันจบ ดวงตาของซ่งหลิงเซียงก็แดงกับน้ำตาก็ไหลนองหน้า ข้าถูกหย่าทิ้งแล้วพวกเขาไม่ต้องการแม้แต่ลูกเลยด้วยซ้ำ ว่าอย่างไรนะซ่งสือชูผุดลุกขึ้นยืนทันที เขากล้าดีอย่างไรซ่งสือชูโกรธมาก เพราะเสี่ยวไปผิดปกติเขานอกใจไปมีชู้ และมีลูกกับนางคนนั้น ซ่งหลิงเซียงพูดไปและเริ่มร้องไห้ ซ่งสือชูถอนหายใจกำหมัดแน่น ในความทรงจำของเจ้าของร่างเดิมพี่สาวคนนี้อ่อนโยนมาก หญิงที่อ่อนโยนควรได้รับการปฏิบัติอย่างดี ยามนี้พวกท่านหย่ากันแล้วหรือ ความคิดของซ่งสือชูยังคงเป็นความคิดของคนรุ่นใหม่และนางไม่สนใจเรื่องการหย่าร้างมากนัก ถ้าขยันทำงานคนเดียวลูกกี่คนก็เลี้ยงได้ทั้งนั้น ข้าถูกหย่าทิ้งหนึ่งแล้วซ่งหลิงเซียงกล่าวพร้อมกับก้มศีรษะลง ซ่งสือชูหลับตา พยายามที่สงบสติ ในใจนางกำลังด่าชายชาติสุนัขคนนั้นอย่าทิ้งกับหย่าในสมัยนี้เป็นคนละเรื่องกันเลย หย่ายังสามารถเริ่มชีวิตใหม่ได้หรือแต่งงานใหม่ได้แต่ถ้าหากหย่าทิ้ง สำหรับสตรีแล้วก็คือจุดด่างพร้อยแล้วจะเป็นประวัติติดตัวไปตลอด คนส่วนมากก็ล้วนแต่ตายทั้งเป็นทั้งสิ้น พี่ใหญ่แล้วพี่จะเอาอย่างไรต่อในหัวของซ่งสือชูมีวิธีการฆ่าคนร้อยพันวิธีแวบเข้ามา แต่เมื่อเผชิญหน้ากับซ่งหลิงเซียงจึงทำได้เพียงพยายามระงับอารมณ์เอาไว้ แม้ว่าโจอานจะก่อเรื่องต่างๆต่อหน้านางหลายครั้ง แต่นางก็ยังเก็บเขาไว้และปล่อยให้เขาโลดแล่นต่อไปได้ แต่ว่า พี่เขยคนโต น่ารังเกียจ สมควรตาย เมื่อถูกถามว่านางจะทำอย่างไรซ่งหลิงเซียงก็พูดไม่ออก หากตามปกติแล้วหญิงที่ถูกหย่าร้างก็คงจะกระโดดลงไปในแม่น้ำและจบชีวิตตนเอง แต่นางไม่อยากตาย หากนางตายแล้วลูกทั้งสามคนล่ะ มองไปยังซ่งสือชูข้าข้าอยากหาที่พักก่อน แล้วค่อยหางานทำเลี้ยงเด็กๆให้โตเสียก่อน หลังจากพูดได้สองสามคำ นางก็พูดไม่ออก พอดีเลยสหายของข้ากำลังหาแม่ครัวพี่ใหญ่ลองไปทำดู แล้วก็เรื่องจะหาที่พักยามนี้ก็อยู่ที่นี่ไปก่อนรอเก็บเงินพอแล้วค่อยสร้างบ้านพาเด็กๆไปอยู่ด้วย ในขณะที่ผู้ซ่งสือชูก็หรี่ตาลง แต่ยามนี้ด่วนที่สุดคือการเปลี่ยนจดหมายหย่าทิ้งเป็นการหย่าร้างเสียเด็กๆทั้งสามอยู่กับพี่เขียนสัญญาออกมาหากพูดปากเปล่าไม่มีลายลักษณ์อักษรเฮ้อเฮ้อ แม้ในยุคหลังหรือในยุคปัจจุบันนี้ค่อนข้างมีความคิดก้าวหน้า หลังจากหย่าร้างกันแล้วทั้งคู่ล้วนแล้วแต่อยากได้บุตรไว้ในครอบครอง และพวกเขามักจะน้ำตานองหน้าเพื่อต่อสู้แย่งลูกมา เพราะการมีลูกนั้น มีผลกระทบต่อชีวิตใหม่ที่จะเกิดขึ้น เปลี่ยนเป็นหย่าร้างซ่งหลิงเซียงเงยหน้าขึ้นมองซ่งสือชู ดวงตาของนางเป็นประกายอยู่ครู่หนึ่งแต่ไม่นานก็เงียบไป หย่าร้างจะทำง่ายเพียงนั้นได้เช่นไร พี่ไม่อยากหย่าร้างหรือซ่งสือชูถามกลับ เหตุใดจะไม่อยากแต่ว่า ไม่แต่ฟังข้านะซ่งสือพูดจบมองซ่งหลิงเซียง พี่อยากจะกลับไปคืนดีกันหรือ ไม่ไม่มีทางหากข้าไม่สามารถเลี้ยงลูกๆได้ ข้ายอมตายด้วยกันดีกว่าถูกพวกเขาทำให้อับอาย ซ่งหลิงเซียงพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบไร้ซึ่งความโกรธใดๆครั้นเห็นท่าทางเช่นนี้ ซ่งสือชูก็วางใจ ผู้หญิงบางคนจะสงบนิ่งเมื่อตกอยู่ในความสิ้นหวังไร้ที่พึ่งพา มักจะสงบนิ่งเช่นนี้แต่การสงบนิ่งอย่างแท้จริงจึงจะมองเห็นความคิดของจิตใจได้ ไม่มีความหวังจึงจะไม่ต้องพึ่งพากันอีกต่อไปถึงจะมีความสงบสุข